ครับผมสวัสดีครับผมผมช่อง
ครับผม
FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับคุณตาบนรถนะครับนี่
อืมมีอะไรเอ่ย
คุณตาครับ เอฟ ซี ฝากมาถามครับ
อืม
แต่ผมต้องแจ้ง เอฟ ซี ก่อนนะครับว่าคุณตาแกไม่ใช่หมอนะครับผม
เออ
ที่คุณตาแกตอบก็คือจากประสบการณ์จริงของคุณตานะครับผม
อืม
คือวัวเขาเป็นอะไรนะเนื้องอกในตาน่ะตาเขาบอกว่าปล่อยธรรมชาติเองจะหายไหมหรือว่าต้องผ่าตัดตา
เป็นหูดบอก
เพราะว่าเป็นเหมือนเนื้องอกไม่น่าจะเป็นหูดนะ
อ่าอ่าอ่าไม่ใช่นั่นตาอักเสบ
อืม
อ่าลองพ่นน้ำเกลือ ติดต่อกันสักสองสามวันดิ
ครับ
น้ำเกลือเราอ่ะน้ำเกลือแกงอ่ะ
น้ำเกลือแกง
มันออกแดงๆใช่ไหม
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเขาคอมเมนต์มานะตา
เออตาภาษาเขมรยาวเป็นอิน
เป็นอิน
มันเกิดไอ้นั่นน่ะเมื่อมันอินพเนนะตาโปนมาเลยแหละ
ตาปอน
ลองเอาน้ำเกลือเนี่ยล้างทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็หาย
อ๋อ ครับ
เออ
มันมีเป็นแบบไหนบ้างตาถ้าถ้าสำหรับที่เป็นกับตานะวัวน่ะ
ก็ต้องฉีดแก้อักเสบแล้วมันตามขอบตามแดงอ่ะ
ขอบตามันแดง
เออ
อืม ฉีดแก้อักเสบแล้วอย่างเช่นวัววัวเล็กๆล่ะตาทำไง
วัวเล็กๆก็เอาน้ำเกลือล้างอ่ะ
ครับ
อืม
ฉีดยาได้ไหมพวกวัวเล็กๆเนี่ย
ได้ฉีดเป็นสเต็ปอ่ะ
ฉีดเป็น step
อืม
นี่แต่ก็ดูจากขนาดด้วยเนาะตาเนาะ
ครับ
ตัวเล็ก
เล็กก็สองซีซีสามซีซีอะไรก็ว่าไป
ครับดูตามขนาดตัวเนาะอายุ
เออ
เออ
ลดหนึ่งซีซีต่อสิบกิโลไง
ครับ แล้วมันมีผ่าตัดได้ไหมตาหรือว่ายังไง
ไม่ต้องผ่าหรอก
ไม่ต้องผ่าแล้วตาเนาะ
เดี๋ยวมันก็ยุบหายเองแหละมีอะไรเอ่ย
อ๋อ คอกวัวตาอัปเดตหน่อยครับตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตาเสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อับ โอ้มันยังไม่นะเพิ่งเดี๋ยวบายบายก็มุงแล้ว
บ่ายๆก็มุงมุงหลังคาแล้ว
มุงซีกหนึ่งก่อน
อ๋อ
ได้ซีกหนึ่งแล้วขึ้นไปเสร็จแล้ว
นี่ ครับผมช่วงนี้ เอฟ ซี ก็แวะเวียนมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆไหวทุกวันมันทุกวันอยู่แล้วแต่มากน้อยแค่นั้นแหละ
ครับผมมาทุกวันด้วย ครับ
อืม
เต็มที่นี่มากี่คนตาต่อวัน
ไม่ต่ำกว่าสามขวดสามชุด
สามชุดเลยอะ
อืม แต่ว่ามาไม่เยอะบางคนก็มาดูบางคนก็มาซื้อ
เฮ้ ครับ
มันไม่ได้ซื้อทั้งหมด
ครับผมนี่คุณตา
อืม
สังเกตว่าไอ้แดงเนี่ยผมนี่พ่อพันธุ์ของตานี่อ้วนขึ้น
อืม
ผิดหูผิดตาแล้วผมนี่
ตอนนี้มีแต่คนบอกอยากขายเลยจ้า
นี่ครับครับ ตาให้กินอะไรบ้างนี่ทำไมอ้วนจังเลย
ก็ดูกินฟางนั่นดูสิ
ผมมาก่อนหน้านี้ยังไม่อ้วนขนาดนี้เลย
ก็ชุดนี้ไม่ได้ออกทับไง
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยออกทำมันเลยไม่
วัวมันท้องหมดแล้ว
อ๋อไม่ค่อยโซมช่วงนี้
เออและสองพระไปทับ ไอ้ถ้าแม่เล็กตาไม่กล้าให้ทับเพราะของตาทับเอวเสียตัวหนึ่งแล้ว
ครับ โอ้
แต่นี้ตาไปเจอแม่เล็กตาก็บอกสมเทียมไป
สมเทียมไป
ตาก็ใส่หลอดให้เอาวัวไปด้วย
โอ้ครับ
เวลามันยอมแล้วตาก็ใส่มันก็มีโอกาสติดเยอะฝ่า
โอ้ครับแบบนั้นเลย
ไอ้ที่ไปส่งไปสมทรงเดชเนาะ
ครับผม
เออตาก็ทำเล่นเล่นงูงูปลาปลาไปอย่างนั้นแหละ
<laughs> งูวัวปลาไม่ใช่หรอก
เออ
<laughs> ครับ
นั่นแหละ
คุณตาครับนี่ เอฟ ซี เขาถามมาเขาสงสัยจริงว่า ป้ายนะป้ายอย่างเช่นเหมือนป้ายป้ายหน้าฟาร์มอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าติดตั้งมันเสียค่าภาษีเสียอะไรไหมตา
ไม่ได้เสียหรอก
ครับ
จะเสียอะไรติดที่เรา
ไม่เสียใช่ไหมตานี่
ติดที่เรา
ครับ
ไม่เสียก็คิดดูเราไม่ได้ไปขึ้นป้ายเกะกะจราจรเขาที่ไหน
ครับ
เออ
นี่
และสอง
เอฟ ซี เป็นมือใหม่นะ
สองเลี้ยงก็ไม่ต้องไปเที่ยวเชื่อเขาว่า ไอ ไอทรัพย์สมิทอะไรมันจะเก็บภาษีอะไรไม่เกี่ยว
<laughs>
มันการเกษตรเลี้ยงสัตว์
นี่ ครับผม
ไอ้วันนั้นหัวหน้าก็บอกว่าถ้าเขาไม่เซ็นสักอย่าง มันจะไปเก็บยังไง
ครับ อืม
ไอ้อบตมันเก็บไม่ได้หรอกไอ้ที่เขาคุยว่าเลี้ยงหมูเกินสิบตัวยี่สิบตัวจะเก็บภาษี จะเก็บ
อ๋อ
มันจะได้อะไรอาหารก็แพง
ครับ
ยาก็แพงลูกหมูก็แพง
ครับผม
แทนที่จะ ไอ้เจ้าหน้าที่น่ะ ต้องมาสอน พวกคนเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรมาอบรมเขา
ครับ
มันถึงจะถูก
นี่คุณตาสุดยอดจริง
แล้วก็จะได้ไปขายมีวัวขายสู้ ประเทศอื่นเขาได้
ครับ
อ้าวเราต้องมาแนะนำอืม
เดี๋ยวรีวิวชุดคุณตานะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมนี่วันนี้ใส่ชุดเท่มากครับ
อืม เท่อะไรเก่งทำงาน
นี่นี่ชุดทำงานนะครับผมเนี่ยคุณตาแกพักเที่ยงนะครับผม
เยอะ
<laughs> ผมก็มาหาแก
ก็คุยกันเล่นสนุกสนุก
<laughs> คุยกันเล่น อีกอย่างหนึ่งครับคุณตาอันนี้คือมือใหม่เลยเขาเขาท้อจนแบบอยากจะเลิกเลี้ยงวัวเลยแหละ
เออ เออ
เขาเพิ่งซื้อวัวมาแล้วก็เริ่มซื้อวัวเข้ามาเรื่อยๆโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วก็ซื้อมาโดนแต่แม่หมันผสมไม่ติดสักทีเลย
อืม
หลายตัวเลยด้วย
มันก็ไม่นะก็นี่มาซื้อตาที่ก็มีก็ซื้อมาใหม่ มันมันมันไม่ทำไม่ติดก็ฉีดยาบำรุงดูก่อน
ครับ
ล้วงดูเองก็ได้
ลงดูเองก็ได้
อ๋อมดลูกเสียไหมเป็นก้อนไหม
ครับ
ถ้าเป็นก้อน ก็ฉีดยารักษามันก็หาย
แล้วถ้ามันกรณีแบบ ไม่ติดแล้วจริงๆก็ต้องขายทิ้งนะตาเนาะ
ไม่ทิ้งก็ไม่ติดก็ขายเนื้อไป
ครับน้ำให้ไงไม่ตา
ตาก็เลี้ยงอย่างนั้นเนี่ยมันติดหมดแล้ววัวตามีแต่ท้องหมด
ครับ
ขนาดพร้อมไปลองตองนี้ก็ท้องเลยก็เลี้ยงเลยไปคั่วใหม่เออ
ครับ
เลี้ยงมันไปเรื่อยๆช้าหน่อย
ครับ
ซื้อเราพยายามซื้อแม่ลูกติด
อันนี้คือประมาณว่าเขาเอาเงินไปลงกับวัวหมดแล้วคือจมไปแล้ว
ถ้า มันไม่จมหรอก
ครับ
วัวน่ะทุกวันน่ะ ทับไม่ติดก็ขายเป็นวัวเนื้อ
ครับ
เออ
ต้องตีเนื้อไว้ก่อนเลย
อ๋อเราเลี้ยงให้อ้วนแล้วเขาเอาแม่ผอมหน่อยมาแลกเราก็เอา
ครับ
เราก็ทับเอาลูก
อืม
อืม
นี่
วัวตาก็เหม็นเมื่อดูมันกินฟางดู
เดี๋ยวให้ดูนะครับผม
อืมดูกินง่ายไหม
กินง่ายมาก
อืม ดูท้องใหญ่ไปลึงทึงเลย
อ่า ครับเนี่ยสังเกตดูวัวคุณตานะมันอ้วนทุกตัวนะ
อืม
อ่ายกเว้นตัวตัวที่คุณตาเอาเข้ามาใหม่หรือที่เป็นแม่ที่ลูกกำลังกินนมอยู่นะครับผม
อืม นี่อันนี้เพิ่งซื้อมาได้สองวัน
ฝั่งนี้นะ
อืม นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะ
อืม
นี่
นี่สนใจมาเลยลูกหนึ่ง
นะ
นี่เมื่อ
โอ้แม่นี่งามด้วยนี่
เมื่อกี้เจ้าของก็ยังมาเลย
โอ้ท้ายร้อยสี่สิบห้าได้มั้งนี่ตานี่
ไม่รู้นะ
ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งแต่ลูกมันคลอดมาแล้วมันตากฝน
อ๋อ
พอดีตากฝนแล้วมัน มันป่วยไปเลยเร็วเขาทับแล้วเนี่ย
อ๋อลูกเขาคือคลอดได้สองวัน
ลูกยังอยู่ลูกสวยมากเลยทับไอ้วัวนอกด้วย ทับหลอด
อ๋อ
อืม
ลูกเขากี่เดือนแล้วตาตอนนี้
ไอ้ตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนหรอก
อ๋อทำไมเขาแยกเร็วเธอตา
ไม่ก็คือมันไม่ได้กินนม
มันไม่กินนม
พอคลอดมาแล้วไปเอาไว้ตากฝนน่ะ
ครับ
แล้ววัวมันก็ไม่สบายปอดบวมอ่ะลุกไม่ได้
อ๋อ
แม่มันก็ได้ไม่ได้กินนมมันก็หาตัวผู้เร็วอ่ะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นเลย
อืมวัวอย่างนั้นแหละครับ
แล้วพอมันหาหาตัวผู้เร็วปุ๊บ
ทับเลย
ทับเลยแล้วทีนี้
ก็มดลูกมันดีแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
แล้วทำไมเขาไม่ให้กินนมต่อตาหรือยังไงเป็นเพราะอะไร
แม่นมมันหดหมดแล้ว
อ๋อคือแม่นมหดหมดแล้ว
ยี่สิบกว่าวันมันก็หดหมดแล้ว
โอ้
อืม
เสร็จเลย
เด็ดเลย
ก็คือคลอดออกมาก็คือเขาไม่กินนมเลย
ครับ
โอ้เป็นงานไป
บัวมันไม่ค่อยแข็งแรง
ครับอ๋อ
ทีหลังเลี้ยงบัวพอมันท้องก็ฉีดบำรุง ลูกในครรภ์ด้วย
ครับ
และออกมามันจะได้แข็งแรง
อืม ครับผม
ดูวัวตาดิแม่เล็กแม่ใหญ่ก็ออกลูกหมดละเกะละกะเนี่ย อืม
<laughs> ตอนนี้เหลือกี่ตัวครับตาตอนนี้
โอ้ตัวเล็กตัวใหญ่แปดสิบมั่ง
อ๋อประมาณแปดสิบตัวเล็กตัวใหญ่
อืม แต่ไม่ใช่ใหญ่ทั้งหมดนะ
เออ ครับผม
เออเมื่อกี้มีคนเขาจะมาดูไอ้วัยรุ่นเนี่ย
ครับ
ว่าตาเมียสองหมื่นขายมันไม่มี
อ๋อ หาวัววัยรุ่นมาตา
อืมมีไหมอะที่บ้าน
ไม่มีเลยตาหาวัวรุ่นรุ่นทรงแบบไหนตา
ก็วัวขุนน่ะ
อ๋อเป็นวัวผู้ป่ะ
วัวผู้เนี่ยไอ้ถ้าได้ทรงเหมือนไอ้ดาไอ้ขาวกลางนี่ใช้ได้เลยนี่
อืมครับ
เหมือนไอ้เสือเนี่ย
เสือ
ไปขุนได้แล้ว
ครับผม
กินหมดหมื่นกว่าบาทก็ได้กำไรหมื่นหนึ่งเลย
อันนี้ตาแยกมาไว้แล้วบ่ตานี่
แยกแล้วว่าจะขุนให้มันอ้วนหน่อยจะได้ขาย
อ๋อ
มันแม่มันกินนมแม่มันด้วย
ครับ
แยกไม่ให้มันกินนม
นี่
นี่ใครสนใจมีอยู่สิบตัว
มีอยู่สิบตัววัวขุนป่ะตา
อ่า วัวขุนน่ะ
นี่คุณตาก็จะปล่อยวัวขุนด้วยนะผม
อืมมีเลย นี่
แล้วนอนนอนนั่นตัวเมียไม่ใช่ป่ะตา
ตัวเมียสองตัว
ตัวเมียสองตัว
เนี่ยพวกเนี้ยขุนกระดูกโต
ครับ
แต่ว่าอายุมันน้อยหน่อย
อ๋ออายุน้อยหน่อย
ใช่รุ่นน่ะรุ่นไอ้เสือน่ะใหญ่แล้วนั่นน่ะ
อันนี้รุ่นกี่ปีครับตานี่
ไอ้ปีฝ่ายเองน้องหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ปีประมาณสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณรุ่นรุ่นนี้เลยเนาะตาเนาะ
เออก็ลูกน้องมันเพิ่งจะได้สี่สี่ห้าเดือนเนาะ
ครับฝั่งนี้ตัวเมียนะผม
มันก็ประมาณปีหกเดือนเจ็ดเดือนแน่
ตัวเมียรุ่นน้อยเลยเหรอตาขายไหม
ๆตาว่าจะเก็บทำแม่วัว
เก็บทำให้วัวตาเนาะชุดต่อไป
ไว้ไว้ไว้ใส่หลอดแต่ชุดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ต่อไป ค่อยออกมาค่อยขาย
ครับผม
อืม
อันนี้คือวัวขุนสิบกว่าตัวนะครับ
อืม
คุณตาเก็บปล่อยอยู่นะครับผม
ยังไม่ได้ขุนเราเลี้ยงธรรมดาธรรมดานี่แหละ
เลี้ยงธรรมดาใช่ไหมตา
ถ้าขุนต้องอัดอาหารเยอะหน่อย
อันนี้แยกไว้ได้กี่วันแล้วครับ
อีกสองสามวันเอง
อ๋อแยกได้สองสามวัน
ตาอยู่ว่างอยู่บ้านว่างๆก็แยก
เฮ้
นี่ ตัวเมีย
ลูกไอ้แดง
เรื่องไอ้แดง
ครับ
อ่านี่น้องไอ้เสือนะเนี่ย
น้อยเสือ
เนี่ยไอ้เสือเนี่ย
ครับผมนี่
แต่ไอ้เสือตอนนั้นทับเล่
อืม
มันก็เลยออกมาเล่
ครับผม
อันนี้ทับแดง
ครับ
ไอ้ทับมั่น
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผม
ออกมา ครับผม
เนี่ยขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ